วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม วันนี้ผมพามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงนะครับผมวันนี้ผมพามาดูที่ดินที่ติดแม่น้ำ แม่น้ำที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเลยนะครับผมซึ่งแม่น้ำสายนี้นะครับเป็นแม่น้ำสายเส้นท่าว้าเรียกเรียกอย่างเรียกว่าท่าคอยนะครับบริเวณนี้ท่าว้าท่าคอยเรียกได้หมดนะครับ แม่น้ำสายนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่จะไปบรรจบกับแม่น้ำสายแม่น้ำท่าจีนอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ที่แปลงนี้ อยู่ในตำบลสนามคีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี นี่เราจะที่ผมมานี่ผมยืนอยู่ด้านล่างที่นะครับที่ติดแม่น้ำ แม่น้ำเส้นนี้ก็จะยาวตั้งแต่เอ่อสามชุกไปยันบรรจบแม่น้ำท่าจีนเลยนะครับแม่น้ำเส้นนี้ ใหญ่มากนะครับแม่น้ำเส้นนี้และย่างแม่น้ำเส้นนี้นะครับตรงที่ผมยืนตรงนี้อนาคตนะครับกำลังทำเป็นถนนอีกแถบหนึ่ง เนี่ยนะครับที่เราเห็นดินท่มเนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนน ถนนนะครับแล้วก็จะติดแม่น้ำตรงนี้นะครับ น้ำกำลังอุดมสมบูรณ์เลยครับตรงนี้ครับน้ำเยอะมากบริเวณนี้ครับ และบริย่างบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่ท่วม ซึ่งที่ของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่แปลงนี้จำนวนไร่นะครับซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวา ซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาติดแม่น้ำนะครับติดแม่น้ำแม่น้ำท่าว้าเนี่ยนะครับท่าว้าหรือว่าท่าคอยเนี่ยนะครับผมตรงนี้ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับด้านล่าง ซึ่งที่แปลงนี้ซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาเนี่ย ค่ายไร่ละไร่ละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นไร่ละนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น ไม่แพงนะครับไม่แพงบริเวณนี้แล้วด้านหน้า ติดถนนลาดยางเป็นลาดยางรถส่วนกันได้นะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเดินอยู่ด้านล่างเดี๋ยวผมบอกราคาก่อน เอ่อ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ค่าเอ่อจำนวนไร่ซ่องไร่ ซ่องงานแปดสิบตารางวา ซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาเนี่ยค่ายไร่ละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่เนี่ย ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้นะครับโฉนดเป็นคุดแดงนอซ่อสี่จอ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่ดินเปล่าๆที่เราเห็นอยู่เลยเนี่ยครับผมตรงเนี้ย จะเริ่มจากคันนี้นี่นะครับ ตรงนี้ที่เป็นเอ่อตะไคร้กับมะละกอที่เขาปลูกไว้ตรงนี้จะอยู่ในห้องที่แปลงนี้ ส่วนห้องที่แปลงนี้ก็จะเริ่มจากคันนี้ไปเลยครับ ยาวไปยันสุดถนนด้านหน้า นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูแล้วก็อธิบายไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบที่ติดแม่น้ำ แล้วก็บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ เพราะว่าบริเวณนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆ ซึ่งพื้นที่ในที่ดินตอนนี้ เขายังไม่ทำอะไรเป็นพื้นที่เปล่าแต่แต่ก่อนนะทำนาแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ และอย่างคนที่มองกำลังมองหาที่ติดแม่น้ำนะครับ แม่น้ำสายใหญ่ๆ แปลงนี้แปลงนำอีกหนึ่งแปลง เพราะแม่น้ำสายนี้ก็จะไปบรรจบกับแม่น้ำท่าจีนที่เราเห็นนะครับเนี่ย ซึ่งต่ออนาคตนะครับ เข้าทำถนนที่ของเราก็จะติดถนนด้านหน้าด้านหลังแล้วก็จะติดแม่น้ำด้วย บรรยากาศดีมากนะครับ ถนนเส้นที่เขาจะทำใหม่เนี่ยก็จะเป็นถนนรถวิ่งได้คนเดินได้นะครับ ก็เป็นโครงการของ เออแม่น้ำสายนี้มาตั้งนานแล้วครับ เขาก็เริ่มทำมาเรื่อยแม่เออทำตั้งแต่เออซ้ำชุกไล่มาเลยนะครับ แม่น้ำสายเนี่ย บริเวณนี้ส่วนมากชาวบ้านก็จะทำพวกไร่นาสวนมะม่วงเป็นเป็นพืชไร่นะครับ เป็นไร่นาและก็สวนนะครับ เราจะเห็นนะครับ บริเวณนี้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ และย่างน้ำไม่ท่วมบริเวณนี้นะครับ เนี่ยที่เราเห็นอยู่ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สองไร่สองงานแปดสิบตารางวาเนี่ยหน้ากว้างติดถนนลาดยางแปดสิบเมตรหน้ากว้างนะครับแปดสิบเมตร ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม คือเราสามารถมาปลูกบ้านทำพืชทำแบบเป็นบ้านพักตากอากาศริมแม่น้ำเนี่ยได้สบายๆเลยไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแล้ว ส่วนด้านล่างแถบนี้นะครับ ด้านล่างแถบเนี้ย ถ้าเริ่มจากจุดนี้ไปนะครับ ด้านล่างแถบนี้นะครับ เริ่มจุดนี้ไป ด้านล่างแถบเนี้ยจะกว้างอยู่ราวประมาณแปดสิบแปดเมตร ส่วนด้านข้าง ด้านข้างนะครับ แถบที่ผมยืนตรงเนี้ย ถ้า ไปถึงสุดถนนแถบนู้นด้านหน้านะครับ แถบนี้นะครับ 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 จะลึกลงมาจากถนนลึกมายันด้านแม่น้ำอยู่ประมาณห้าสิบเอ็ดเมตร เกือบห้าสิบสองเมตร ส่วนแถบนู้นนะครับ ที่ของเราเนี่ยจะไปสุดกับต้นมะขามใหญ่ต้นนู้นนะครับ ตามที่ผมชี้ ก็จะลึกลงมายันท้ายแม่น้ำอยู่ราวประมาณห้าสิบสองเมตรกว่า ห้าสิบสองเมตร นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมาก ที่ยังไงผมให้ดูตารางเรื่องก่อน ให้ดูตารางเรื่องก่อนนะครับ เนี่ยครับ ที่ดินเนี่ยครับหน้ากว้าง หน้ากว้างนะครับแปดสิบเมตร ตรงนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับถนนลาดยาง ซึ่งถ้าเราไปทางนี้เราก็จะไปพวกเอ่อทะลุไปทางพวกไอ้นี้ได้นะครับ สามชุกสี่ประจันดอนเจดีได้หมด หรือจะไปออกเส้นสามทองซ่องก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามาทางนี้เราจะมาจากเอ่อบ้านท่าเสด็จโรงเรียนบ้านท่าเสด็จนะครับ มาถึงตรงนี้ที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็จะห่างจากพวกเอ่อโรงเรียนบ้านท่าเสด็จอยู่ประมาณสักหกกิโล หกกิโล โรงเรียนบ้านท่าเสด็จเซเว่นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่มาตามถนนลาดยางเลย มานะครับเดินทางง่ายจากเส้นสามตรงซ่องมาประมาณหกกิโล แต่ถ้าเราเข้าจากอีกอีกทางหนึ่งที่เป็นถนนเส้นสามตรงซ่องนะครับ เข้าได้หลายทางมาก ก็จะมาประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้ เราดูนะครับหน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตร ส่วนด้านนี้ที่ผมมองว่าติดมะขามต้นใหญ่นะครับ ก็จะลึกลงมาห้าสิบสองเมตรห้าสิบสองกว่าเมตร ส่วนด้านนี้ก็จะลึกลงมาห้าสิบเอ็ดเมตรกว่า ส่วนด้านล่างนะครับที่เอ่อติดแม่น้ำ ก็จะกว้างอยู่ประมาณแปดสิบแปดเมตรกว่านี่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งถ้าคน มีเพื่อนที่ชักชวนมาซื้อหรือจะซื้อซ่องเจ้าพร้อมกันเนี่ย เราก็สามารถแบ่งครึ่งกันได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ดินหน้ากว้างมาก ที่ดินซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ สวยงามมากๆที่ดินแปลงนี้ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ และพื้นที่ตรงนี้นะครับต่ำกว่าถนนประมาณไม่ถึงเมตร ไม่ถึงเมตรนะครับตีประมาณเมตรเดียวเองเมตรเดียวเอง ต่ำกว่าถนนน้อยมากแล้วบริเวณนี้น้ำไม่ท่วม เราสามารถมาถมดินและปลูกบ้านและทำพืชการเกษตรหรือว่าทำเป็นบ้านพักตั้งอากาศหรือทำเป็น เกษตรผสมผสานหรือตามที่เราชอบนะครับสำหรับที่ติดแม่น้ำ ซึ่งตรงเนี้ย ตรงนี้นะครับ ก็จะไปตรงนู้นอยู่ราวประมาณ แปดสิบแปดเมตรกว่าตามที่ผมบอกนะครับซึ่งต้นไม้พวกนี้ถ้าเรามาอยู่เราก็สามารถทางออกได้เพราะที่ของเราเนี่ยติดแม่น้ำตามข้างล่างที่ผมบอกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมว่าไม่แพงนะครับราคานี้ก็ต่อรองคุยกันได้นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทเนี่ย ตอนนี้ผมจะกำลังเดินไปด้านหน้านะครับ ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากถนนเส้นสามสองสองสุพรรณดอนเจดีย์เนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรก็จะเป็นถนนลาดยางเข้ามายันด้านหน้าที่เลย แล้วก็จะห่างจาก โรงเรียนบ้านท่าเสด็จเซเว่นตลาดสดหรือสถานศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่นะครับอยู่ราวประมาณหกกิโลเมตร แล้วที่ดินแปลงนี้ จะห่างจาก ตัวเมืองสุพรรณบุรีตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับอยู่ประมาณสิบหกกิโลเมตร แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เซ็นทรัลเวสเกตนะครับอยู่ราวประมาณ เก้าสิบแปด กิโลเมตร เก้าสิบแปด กิโลเมตรเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางจากสถานีเกตประมาณชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว นะครับผมอยู่การขับรถของแต่ละคนว่าช้าไวขนาดไหนก็อาจจะมี ล้นระยะเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ เนี่ย ที่ดินเนี่ยนะครับ อยู่ตรงเนี้ย ต่ำกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งไม่มากครับไม่มาก เสาหินก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เริ่มจากจุดนี้ไปยันด้านล่างที่ผมเดินมาจุดเนี้ยจะกว้างอยู่ลึกลงไปประมาณห้าสิบเอ็ดเมตรกว่า ส่วนด้านนี้นะครับก็จะไปยันนู่น ประมาณแปดสิบกว่าเมตร แปดสิบเมตรตรงนี้นะครับเนี่ยถนนลาดยาง ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมครับ นี่นะครับ ซึ่งถนนลาดยางตรงนี้จะกว้างอยู่ราวประมาณสัก เก้าเมตรได้กว้างอยู่ประมาณเก้าเมตรได้ แล้วพิเศษเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ด้านล่างติดแม่น้ำเนี่ย อนาคตเนี่ยเขากำลังทำเป็นถนน ด้านล่างอีกด้านหนึ่ง เราก็จะสามารถเข้าออกด้านล่างได้ มีที่ให้นั่งเล่นมีที่แบบเขาจะทำเป็นถนนคนเดินด้วยนะครับแล้วรถวิ่งได้ด้วยอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วเราก็จะติดแม่น้ำ หน้ากว้างมากนี่นะครับแปดสิบเมตรเนี่ยนะครับเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมพื้นผ้าที่สวยมากเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศบริเวณรอบๆบริเวณนี้ก็จะเป็นบ้านคนชุมชน อยู่ไหลๆนะครับอยู่ไหลๆห่างประมาณ สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรนะครับ เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่ารถเนี่ยจะสั้นจรผ่านถนนตลอด นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชน ที่ดินของเรานะครับหน้ากว้างแปดสิบเมตรก็จะมาสุดยันคันนี้นะครับผมเนี่ย คันนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับคือเสาหินตรงเนี้ยเอออันเนี้ยเขามีไว้แต่เขาปักไว้น่าจะหลุดนะครับแต่หลักหมุดอยู่บริเวณนี้แหละครับ เนี่ย เนี่ยดูพื้นที่นะครับ พื้นที่หน้ากว้างมากเราสามารถแบ่งสั้นจัดเอ่อแบ่งสั้นปันส่วนได้ดีมากปลูกบ้านตรงไหนทำพืชทำอะไรตรงไหนบ้านพักตากอากาศหรือว่าอะไรตรงไหน เพราะบริเวณนี้นะครับไม่มีกลิ่นขี้หมูหรือว่าขี้ไก่มารบกวน ไม่มีขี้หมูขี้ไก่มารบกวนนะครับ จุดห่างสำคัญผมก็บอกไปตามในในในคลิปที่ผมบอกไปเลยเนี่ยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ติดถนนลาดยางเนี่ยครับต่ำกว่าถนนประมาณเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ สวยงามครับที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างมาก และติดแม่น้ำแม่น้ำท่าว้าหรือท่าคอยซึ่งแม่น้ำสายนี้จะส่งมาจากทางแม่น้ำสามชุกอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ ที่ไปเชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนอีกหนึ่ง อีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นที่ที่สวยงามมาก ซึ่งถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาที่ดินที่ติดแม่น้ำ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลยคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเนอครับผม เป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงที่ผมมาแนะนำเลยที่ติดแม่น้ำ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาได้ทำการรังวัดไว้เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ และ บริเวณนี้ที่เรามาอยู่เนี่ยไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวน ไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวนเลยนะครับผม นี่ผมก็มาอีกด้านหนึ่งนะครับด้านล่างอีกแถบหนึ่งที่ผมมา เนี่ยเราจะเห็นนะครับบรรยากาศที่ติดแม่น้ำจริงๆ นี่นะครับ แม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำสายใหญ่มากแล้วก็เป็นแม่น้ำคู่กับชาวบ้านคู่กับเอ่อ เมืองสุพรรณมานานนี้แล้วนะครับสำหรับแม่น้ำสายนี้ เนี่ยครับผมให้ดูบรรยากาศพยายามให้ดูบรรยากาศรอบๆว่าที่ดินแปลงนี้สวยนะครับมีเพื่อนบ้าน ทำบ้านพักต่างอากาศหรือว่าทำสวนทำอะไร หรือว่าเราแบบมีแปลนที่ว่าอยากที่ปลูกที่ติดแม่น้ำเนี่ยแปลงนี้เป็นแปลงแนะนำอีกหนึ่งแปลงนะครับผม ก็ย้ำอีกรอบนะครับที่ดินแปลงนี้ ขายที่ดินซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวา ที่ดินติดแม่น้ำ เป็นแม่น้ำสายรองกับแม่น้ำท่าจีนอีกสายหนึ่งแหละครับแม่น้ำแม่น้ำท่าวาท่าคอยเนี่ย เนี่ยนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยซ่องไร่ซ่องงาน อยู่ตำบลตลิ่งชันเอ้ยตำบลสนามคลีโทษทีนะครับตำบลสนามคลี อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินแปลงเนี้ย ซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาเนี่ยขายไร่ละ หนึ่งล้าน สามแสน ห้าหมื่นบาทครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทไม่แพงครับต่อไร่ ที่เอ่อราคานี้เจ้าของเอ่อ ค่าโอนค่าภาษีเจ้าของออกให้โฉนดแปลงนี้เป็นคุดแดงนอซ่อสี่จอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุดแดงนอซ่อสี่จอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลหรือว่า ข้อมูลอื่นๆสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม เบอร์โทรตามที่ผมลงไปเลย หรือว่าจะโทรเข้ามาปรึกษาเรื่องการดูแลเรื่องการขายที่ดินแต่ละแปลงหรือหรือว่าแปลงนี้หรือว่าแปลงอื่นๆที่ผมลงไปให้ดู หรือว่าจะโทรถามเรื่องการขุดร่องแมคโครทำสวนทำอะไรหรือว่าการถมดินก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาที่ดินติดแม่น้ำแปลงนี้นะครับ ก็ทางผมเองก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นของสัมมนาคุณให้กับผู้ซื้อละกันก็จะเป็นการวาดรูปให้ จะเป็นรูปเหมือนรูปตัวเองหรือจะเป็นรูปวิวทิวทัศน์ที่ดินที่เราซื้อไป หรือว่าที่หรือจะเป็นรูปอื่นๆหรือว่าจะเป็นรูปที่ดินที่เราซื้อไปแล้วเรามาทำให้เสร็จเราจะให้ผมวาดผมก็วาดให้ได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และรูปนะครับจะส่งยันหน้าบ้านเลย ส่งยันหน้าบ้านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็พามาดูที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลงที่เป็นที่แนะนำเลยสำหรับคนที่หาที่ปลูกบ้านติดแม่น้ำแปลงนี้เป็นแปลงแนะนำหนึ่งแปลงนะครับผม สวยงามมากและดีมาก แปลงนี้นะครับน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดแม่น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าติดถนนลาดยางด้านล่างกำลังทำโครงการติดถนนอีกด้านหนึ่งเป็นถนนคนเดินติดแม่น้ำด้วย นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาอยู่ตำบลสนามคลี อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ค่ายไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้คือเบอร์โทรคือศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด เอ็ม ค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่อครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นที่ดินบรรยากาศดีๆหนึ่ง เป็นบรรยากาศและเป็นที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง ที่ผมแนะนำเลย เนี่ยครับผมท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยบริเวณนี้และสามารถเข้าออกได้หลายทาง และถ้าถนนเส้นเนี้ย ลาดยางด้านหน้าที่เนี่ย เราสามารถตัดไปยัน สามชุกไปตลาดสามชุกได้เลยนะครับเพราะว่าเราไปออกอีกทางหนึ่งที่ไป เชื่อมถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นทางลัดไปตลาดสามชุกสี่ประจันหรือจะไปเดิมบางหรืออะไรเนี่ยไปได้หมดเส้นนู้นนะครับไปทางนู้นตามที่ผมชี้เนี่ยไปได้หมดนะครับ เรามาตัวเมืองสุพรรณเราก็มาด้านนู้น จากโรงเรียนบ้านท่าเสด็จ หกกิโลมาถึงที่ดินแปลงนี้หรือว่าเรามาจากถนนเส้นสามสองสองนะครับ ก็มาอีกทางหนึ่งเข้ามา สามจุดห้า กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองสุพรรณสิบหกกิโลเมตรเซ็นทรัลเวสเกตเก้าสิบแปดกิโลเมตรนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาเยี่ยมชม channel ของเอ็มค่ายที่ดินสุพรรณบุรีเมืองเหน่ออย่าลืมเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมเลยคือกดกระดิ่งติดตาม จะได้ทันคลิป ค่ายที่ดินที่ผมเอามาให้ลงลงมาให้ดูกัน จะชอบที่ดินแปลงซ่องไร่ซ่องงานแปดสิบตารางวาที่ติดแม่น้ำ ท่าวาท่าคอยแปลงนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่าจะเป็นที่ดินแปลงอื่นที่ผมลงให้ดูกันก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาปรึกษาเรื่องที่ดินก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้เราก็พามาเยี่ยมชมที่ดินดีๆงามหนึ่งแปลง สนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามกันได้ปรึกษา กันก่อนได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนี่ยนะครับผม ยังไงวันนี้ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับผม